ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะกำลังมารับรถ จะเช่ารถแล้วก็ขับไป Philadelphia กัน วันนี้ได้ขับซูบารุพร้อมไหมคนขับ
Turn left toward Airport Return and Rental Car Return. Then turn left.
สวัสดีค่ะ ทริปนี้เป็นทริปย่อยจากที่เราไปเที่ยววอชิงตันดีซี เป็น one day trip ที่เราเช่ารถแล้วขับจากวอชิงตันไปยัง Philadelphia ซึ่งจะใช้เวลาขับรถประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งค่ะ เมือง Philadelphia ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนีย ถือเป็นหนึ่งในเมืองประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของสหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะย้ายไปยังกรุงวอชิงตันดีซี เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์การก่อตั้งประเทศมากมาย ดังนั้นหากใครจะแวะมาเที่ยวที่เมืองนี้ จะต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องไม่พลาดที่จะเห็นระฆังแห่งเสรีภาพ และ Independence Hall ที่ซึ่งรัฐธรรมนูญและการประกาศอิสรภาพถูกลงนามไว้ค่ะ
Half a mile. Turn left onto North Wallace Street.
เรากำลังเดินไป Philadelphia City Hall หรือศาลากลางของเมือง Philadelphia ที่ยอดหอคอยสูงนั้นมีรูปปั้นที่ยืนอยู่ก็คือวิลเลียมเพนผู้ซึ่งก่อตั้งเมือง Philadelphia นั่นเองค่ะ
Like a bird on a tree.
I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be.
เดินมาสักพักก็ได้เวลาหาอะไรอร่อยๆกินที่ Reading Terminal Market แล้วค่ะ ที่นี่ถือเป็นแหล่งรวมของกินและร้านอาหารหลากหลายสัญชาติ มีโซนให้นั่งรับประทานอาหารได้ด้วย เราไม่พลาดที่จะไปต่อคิวร้าน Carmen's Famous Cheesesteak ชื่อดัง ที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเคยมาทานค่ะ
อ๋อมีใส่พริกด้วย โคตรเยอะอะ
สถานที่ต่อไปที่เราแวะชมก็คือ Independence National Historical Park ซึ่งที่นี่ก็จะมี President House ซึ่งเป็นอดีตบ้านที่ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา จอร์จ วอชิงตัน เคยอยู่อาศัยค่ะ
Like the enslaved residents of this house.
เดินต่อมาถัดจากอาคารแสดง Liberty Bell หรือระฆังแห่งเสรีภาพ ก็จะเป็น Independence Hall ซึ่งอาคารนี้เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่มีการอภิปรายแก้ไขและลงมติเห็นชอบคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปชมข้างในอาคารด้วยค่ะ
Uh, this building, Independence Hall, dates back to the seventeen thirties, which makes it forty plus years older than the United States. Uh, it would not have been known as Independence Hall when it was first built. It was called the Pennsylvania State House. Its primary seventeenth, seventeen eighty-seven, they finally do sign our Constitution.
And that brings me to one last thing. If you guys will look to the very back of this room, you will see a chair. The one and only thing I can show you that I know for sure is exactly where it is supposed to be. This chair was made to sit right here for the Speaker of the Pennsylvania House. When they wrote our Constitution, this is where George Washington sat. He led them that summer. And we know this is his chair, and one of the reasons we know it is because Ben Franklin tells us so. The day they signed the Constitution, Franklin said, look behind Washington. There's a carving of a half sun. It says all summer he's been looking at that sun, trying to decide if it's rising or setting. You know what? He couldn't make up his mind. But now they're finished. They're signing their names. Franklin says, now I have the happiness to know that is a rising and not a setting sun. A new day, a new start. And it's two hundred thirty-four years and about ten months later, and I kind of always see a rising sun. We're using the same Constitution, we're using the same government.
ที่ฝังศพของเบนจามินแฟรงคลิน เราเดินต่อมาชมหลุมฝังศพของเบนจามินแฟรงกิน ผู้ซึ่งในฐานะนักการเมือง เขาเป็นนักเขียน และผู้นำการเคลื่อนไหวคนสำคัญไปสู่การแยกตัวออกจากอังกฤษ และร่วมก่อตั้งชาติสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ในฐานะนักการทูต เขาก็ได้เป็นทูตคนสำคัญที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนำไปสู่การแยกตัวออกจากอาณานิคมอังกฤษในที่สุด
Look at all the things he did in one lifetime, and this isn't even a complete list.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ One Day Trip ที่เมือง Philadelphia ยังไงฝากทุกคนรอติดตามชมคลิปหน้าว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ